Ikarashi Goshiki Nisai 38 เซน Female การันตีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปลาที่ผมไปซื้อที่หน้าฟาร์มนะครับอิการาชิ ช่วง ธันวาที่ผ่านมานะครับ ก็ ตัวนี้ก็เป็นปลาที่มีแดงนะครับค่อนข้างดีนะครับ แดง คือแดงเขาสะอาดนะครับ ไม่ค่อยมีฝุ่นดำ แต่ว่าจะมีดำขึ้นมารบกวนเนี่ยอยู่ประมาณสัก3จุดนะครับเท่าที่เห็นคือ1 2นะครับ แล้วก็3ฝั่งนี้นะครับ นอกนั้นคือสะอาดหมดนะครับ แล้วก็ตัว ดำนะครับ ดำเนี่ยมาจากโคน สังเกตนะครับดำมันจะอยู่บนโคนเกล็ดนะคือทุกๆเกล็ด ก็ตัวนี้ก็น่าจะเป็นปลาที่สามารถ improve ได้อีกเยอะนะครับ ในเรื่องของดำนะครับ finishing ดำยังไปได้อีกนะครับ ยังไม่สุด ตัวแดงเขาก็ยังไม่สุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นโกชิกิที่มีรูปร่างดีมากนะครับ ดูทรงหัวเขา นะครับ หลัง body line นะครับ อย่างกับโกซันเกะเลยนะครับ ก็ประกวดปลาถุงได้ยาวๆนะครับ ตัวนี้ แดงความสะอาดก็เรียกว่าประมาณสัก 97% จริงๆพวกนี้เก็บได้ก็เก็บ ถ้าจะให้เก็บก็เก็บได้นะ แต่ว่าไม่ทันแล้วนะครับ แล้วก็มันอยู่ด้านข้างด้วยผมเลย ปล่อยไปดีกว่านะครับ โดยธรรมชาติของปลาเนี่ยก็พื้นฐานของปลาจริงๆดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะว่าเป็นปลาที่มี คุณภาพแดงดีนะครับ คือ เนียนละเอียดนะครับ แล้วก็ลอย <coughs> นะครับ แล้วก็หน้าก็มีทรายดำขึ้นมานะครับ แต่ว่ายัง finishing ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ประมาณนี้นะครับ โกชิกิในเมืองไทยก็ลงได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ลง 40 โกชิกิTNP All Thailand Koi Show นะครับ ก็เป็นงานประกวดที่ มีเกียรติที่สุดนะครับ ชิงถ้วยพระราชทานนะครับ ตัวนี้ลง 40 ครับ 38 เซน Female Ikarashi Goshiki ของครับ ลายก็เข้าใจไม่ยากนะครับ